แผลตรงคิ้วเลย
ช่วงช่วง เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นความเฟี้ยวยังไงฮะ
เออ
หัวแตกครับอ่า
เออ
เกิดอะไร
เออคิ้วคิ้ว
ผมอะผมจะออกผมจะออกจากบ้านใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
อ่า
แล้วทีเนี้ยน้องแมวอ่ะจะวิ่งออกมา ผมก็เลยเอาขาหนึ่งอ่ะ
อ่า
เหยียบไว้
เหยียบไว้ยันยัน
กันประตูไว้
เหยียบแมวเหรอ
ไม่ได้เหยียบหมายถึงว่ายันยันตรงประตูไว้
ประตู
แล้วก็พยายามจะปิด แต่ว่าตอนที่ผมดึงอ่ะหัวผมมันอยู่ตรงนี้อยู่มันก็เลย
โป๊ะ
ปึ้ง
ปิดชนตัวเอง
ก็คือดึงขึ้นมาตีหน้าตัวเองเหรอ
ไม่ใช่มันข้อ
ใช่
อุ้ยไม่กล้าคิดว่า
มือข้อมือไปโดน
มัวมัวแต่
ฟิลตัวเอง
มัวแต่ดูแมว
เออ
แตกเลยไหม
ผมผมผมเอง
เออ
เลือดเลือดหยดไว้ต่อไอ้
ครับผม เลือดเลือดออกครับเลือดออก
เจเจ
เจ๊เจ๊
เจเจเลือดออกเลือดออกครับ
เลือดเหรอ
ครับผม
เย็บไหมเย็บไหมถึงขั้นเย็บไหม
ต้องเย็บไหมฮะ
ไม่ คือแผลมันไม่ได้ยาวแต่ว่ามันเหมือนมันปริอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเช็ดเช็ดแล้วก็อีกวันหนึ่งแผลมันก็ติด
อืม แล้วได้ไปหาหมอไหมเจเจ
เราไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
ไม่กังวลกลัวว่าจะเป็นแผลเป็นหรือว่าอะไรเหรอ
คือมันเป็นแผลเล็กๆหรือยังไงลูก
มันเป็นแผลประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ ก็คือเป็นเหมือนรอยกระแทกแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลึก
คิดว่าน่าน่าจะไม่ลึกครับผม
เราเราโดนตอนเราโดนเราอ้อนไหมอ้อนหนึ่งไหม
อ๋อ
หนึ่งไม่อยู่
อ้อนแต่ว่าตรงไปบอกว่าโดนนี่แล้วเออเขาว่าไงบ้างไหม
<laughs> อยู่ หนึ่งก็บอกว่าสมควรครับผม
คือ
สมควร
ปกติเราจะเป็นแบบว่าโก๊ะโก๊ะซุ่มซ่ามอะไรอย่างงี้อยู่แล้วหรือยังไงพี่เจ
โกโก้ตุ้มซ่ามนี่เหรอ
ไม่ว่าอ่าปกติไม่ไม่ได้เป็นคนโกโก้ซุ่มซ่ามแต่ว่าเหมือนวันนั้นเราเรามัวแต่จะโฟกัสแมวเพราะว่ากลัวเขาออกอะไรเงี้ย
มันมันต้องแรงเบอร์ไหนอ่ะมันถึงจะผลักมาแล้วมันแตกขนาดนั้น
แรงเหมือนกันเนาะ
เหมือนเอาเหมือนเอาเท้าเขี่ยน้องไปแล้วก็ปิดแล้ว
เออ
อ่า
แล้วเราไม่กังวล
ใช้คำว่า
โมง
หรอเพราะเราแบบมีงานตลอดไปให้คุณหมอดูหน่อยเนี่ยจะเป็นแผลเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
หน้า หน้าเราต้องใช้ไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแผลหายแล้วค่อยไปให้หมอดูอีกทีครับเผื่อเลเซอร์
ถ้าแผลหายเราก็ไม่ต้องหาหมอแล้วนะ
<laughs> ไม่เผื่อมันเผื่อมันเป็นรอยแล้วเลเซอร์เลเซอร์อะไรเงี้ยครับผม
เลเซอร์ไง เออ
อ่าแต่ผู้ชาย
อันนี้ก็คือยังไม่ได้ไปหาหมอดูแลตัวเอง
ยังยัง
ปฐมพยาบาลตัวเองไป
ใช่ใช่
ก็คือเป็นผู้ชายเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแผลเป็นเรื่องอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะ
ก็ก็ไม่ไม่ครับแต่ว่าคือถ้ามันมันชัดจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม
อ่า
ตอนนั้นเราเอามาหากินไง
ครับผม
ฟาดเคราะห์ไหมหรือเป็นฟาดเคราะห์เสียเลือดฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์
ชงไหมชง
ถือว่าทำตัวเองครับผม
ชงไหมปีนี้ชงไหม
ชงไหมปีนี้ชงไหม
ปีนี้ไม่ชงครับ
อ่าปีนี้ไม่ชงปีนี้ดื่มเนาะ
ชงตัวเองชงตัวเอง
ปีนี้
ไม่ดื่ม
ทำตัวเอง
ไม่ใช่พี่
เอออย่างเดียวเลยที่โดนตอนนี้
ครับผม อย่างเดียวเลยที่โดนครับ
แบบนี้ต้องระวังตัวเองมากขึ้นไหมบางทีแบบบางทีเรา
เออ
เรา
ผู้ชายบางที
สติ
เราควรจะรอบคอบมากขึ้นครับเวลาที่เราทำอะไรเราต้องมีสติ
เออสติ เออ
นิดนึงครับผม
โกรธประตูไหมตอนตอนรู้สึกแล้ว
โกรธตัวเองครับโกรธตัว
เราจะ
อ่ะ
เอง
มาถามว่าประตูเป็นไรไหม
กด ประตูแมวตัวเองกดอะไรสุด
โกรธอะไร
โกรธตัวเองสุดครับ
เออ
คือหนึ่งหนึ่งนอกจากสมน้ำหน้าเราแล้วคือหนึ่งเขาไม่ได้ช่วยให้กำลังใจแบบ ถามไถ่เราเลยเหรอ
หนึ่งก็บอกแล้วดีแล้วไม่มีสติต้องโดน
มี
อ่า
บ้าง ครับผม
เขาแค้น
สติมีเลยไหมตอนนี้
โอเค
อะไรนะ
สติกลับมาเลย
ตอนนี้ยังมึนอยู่นิดนึงฮะครับผม
อ่ะ
แต่ปีนี้เป็นปีที่เรางานปังเหมือนกันนะต่อเจเจ
ก็อ่าปีนี้ ก็เรื่อยๆครับผมก็พยายามตั้งใจทำงานครับ
แต่แต่งานเรามีต่อเนื่องแบบไม่ไม่ห่างหายจากหน้าสื่อเลยช่วงนี้
เออวันเว้นวันเลยนะ
ดีแล้วครับ
ดีแล้ว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลูกค้า
ทำไมช่วงนี้รับงานเยอะพี่เจเพราะอะไรเพราะมันงานมันเข้ามาเองแล้วเราต้องรับหรือยังไงลูก
เออทำไมรับงานเยอะจัง
งานเข้ามาเองด้วยแล้วก็ เหมือนกับว่าตอนนี้พอ เรามีบริษัทของตัวเองเราก็ต้องหาเงินเข้าบริษัทด้วยอะไร
อ่
อ่า
เงี้ยใช่
า
ก็พยายามช่วยกัน
ต้อง make money หน่อย
กับหนังอยู่ใช่ใช่ครับ
คือหนึ่งคือหาเงินเข้าบริษัทนี้จะเอาเงินไปทำต่อยอดยังไงเจเจ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าติดตาม
รอติดตาม
รอติดตามครับ
ได้ที่ไหนอ่า ได้ไงเป็นอย่างนี้ไป
<laughs> ทำไมจะเปิด line up อีกแล้วเหรอ
แสดงว่าถ้าเรามีโปรเจกต์อยู่ที่จะทำอะไรสักอย่าง
อ่าเดี๋ยวรอติดตามมาได้ครับทางแบบโซเชียลมีเดียของคาวครับคาวเอนเตอร์เทนเมน
อ๋อแต่ว่าปี
ใกล้ใกล้ยัง
ต์ใช่
นี้มีโปรเจกต์ใหญ่
ค่ะ
ปีนี้อืม คิดว่ามีครับรอติดตามครับผมเพราะว่ามันมันก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่ผมกับหนึ่งตั้งใจจะทำอะไรเงี้ย
อ่า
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 ครับผม
อ่า
ใช่ใช่ใช่ที่เคยบินบินไปนู่นนี่นั่นมาไหม
อเมริกาอะไรอย่างงี้ไหม
เกี่ยวข้องไหม
ไม่รู้
เอา
อ่าเลิกรักแล้วหนึ่งเลิกรักแล้วหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ตอบเลยคราว
ไม่รู้
เออ
ที่แล้ว
เท่ากับ
ไม่รู้
อเมริกา
ไม่รู้แล้วกับ
เท่ากับ
ไม่รู้เท่ากับรู้
เออ
เออ
ไม่รู้เท่ากับ
เดี๋ยวฝากฝากด้วยครับ
เอาเราเปิดตัวทีเดียว
เรา
ติดตาม
เราเปิดตัวที
เปิดตัวนะ
เดี๋ยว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 รอเปิดทีเดียวครับเดี๋ยวถ้าถ้าเปิดตัวอาจจะ
เดียว
เชิญพี่พี่อ่า
รบกวนพี่ๆนะครับ
ไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไปนะ
ยินดี
บอกวันนี้พี่ไม่ไป
เออ
อะไรนะ
ไม่บอกวันนี้พวกพี่ไม่ไป
วันนี้
ต้องรีบบอกต้องรีบบอกพี่วันนี้เลยแล้วพี่จะไป
ถ้าไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไปนะ
อะไรนะ
ไม่บอก
ถ้าไม่บอก
ต้องบอกพี่วัน
วันนี้พวกพี่
วันนี้พี่ไม่
นี้เลย
ไม่ไป
ไปนะ
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกที
<laughs>